มีภาพมาให้นะคะ นักกีฬากระโดดไกลของแต่ละสี กระโดดไกลทีละคนได้ดังนี้ จากจุดเริ่มต้นนะคะที่เห็นมีเส้นขีดไว้นะคะ จะยืนหลังเส้นที่ขีดไว้แล้วก็ให้กระโดดไปทางด้านหน้านะคะ แล้วผู้ที่กระโดดได้ไกลที่สุดเป็นผู้ชนะ จากเส้นเริ่มต้น ผู้ที่กระโดดได้ไกลที่สุดก็คือ โต้ง รองลงมาเป็นบุ้ง ดังและปูนตามลำดับนะคะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าผู้ที่กระโดดได้ไกลที่สุดเป็นผู้ชนะ ข้อหนึ่ง เติมคำตอบ ถามว่าใครกระโดดไกลได้เป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ ได้เป็นอันดับที่หนึ่งก็คือผู้ที่กระโดดได้ไกลที่สุด จากภาพผู้ที่กระโดดได้ไกลที่สุดนะคะ ก็คือโต้ง เราก็จะตอบว่า โต้งกระโดดไกลได้เป็นอันดับที่หนึ่งต่อไปถามว่าใครกระโดดไกลได้เป็นอันดับที่สอง จากภาพนะคะ โต้งเป็นอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองก็อยู่หลังโต้งก็คือบุ้ง เราก็จะตอบได้ว่า บุ้งกระโดดไกลได้เป็นอันดับที่สองต่อไปถามว่าใครนะคะ กระโดดไกลได้อันดับที่สาม แล้วบอกด้วยว่าถ้าได้อันดับที่สามจะได้เหรียญทองแดง อันดับที่สามนะคะ อันดับที่หนึ่งคือโต้ง อันดับที่สองบุ้ง อันดับที่สามก็คือดังนะคะ ก็จะตอบว่า ดังกระโดดไกลได้อันดับที่สามจะได้เหรียญทองแดงเรารู้แล้วนะคะว่าดังได้อันดับที่สามก็จะได้เหรียญทองแดงเขาถามต่อว่า ดังนั้นใครได้เหรียญทองแดงคะ จากข้อที่เราทำมาเมื่อสักครู่ก็คือใครคะ อันดับที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็คือดังนั่นเอง ก็จะตอบได้ว่า ดังนั้น ดังได้เหรียญทองแดง ต่อไปเขาถามว่าใครได้เหรียญทองนะคะ เหรียญทองก็คือคนที่กระโดดไกลได้เป็นอันดับที่หนึ่ง ได้เป็นอันดับที่หนึ่งไกลที่สุดก็คือ โต้ง ก็จะตอบได้ว่าโต้งได้เหรียญทอง ต่อไปใครได้เหรียญเงินคะ เหรียญเงินก็คือคนที่กระโดดไกลได้เป็นอันดับที่สอง ได้เหรียญเงินกระโดดไกลได้เป็นอันดับที่สองก็คือ บุ้ง เราก็จะตอบว่า บุ้งได้เหรียญเงิน
For another time.